เป็นอีกหนึ่งคู่รักสุดหวานในวงการบันเทิงอย่าง หมอเจี๊ยบ ลลนากับเดียร์ บุศรา ที่ทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน จูงมือสร้างเรือนหออยู่ด้วยกัน ตั้งอยู่ริมทะเลสาบราคาร่วม 10 ล้านบาท ล่าสุดทำเอาแฟนคลับหัวเราะท้องคัดท้องแข็งกันเลยทีเดียว สำหรับคอนเทนต์แกงแฟนโดยเดียร์ บุศราหวานใจคนสวยของหมอเจี๊ยบ เมื่อบนอินสตาแกรมของเจ้าตัวได้ปล่อยภาพถ่ายสุด exclusive ในขณะที่หมอเจี๊ยบกำลังนอนหลับสบายอยู่บนเตียงนุ่มๆ พร้อมกับแนบแคปชั่น เชิงตัดพ้อน้อยใจว่า อุ่นใดๆ ฉันแพ้ แพ้ หมาดาวยั่ว ยั่วมาก ซึ่งพอเลื่อนดูภาพดังกล่าวประกอบกับแคปชั่นที่ได้อ่าน ก็ทำเอาทั้งเพื่อนนักแสดงและแฟนคลับ ถึงกับพร้อมใจกันสาดอีโมจิฮาน้ำตาเล็ด ใส่ช่องแบบรัวๆ เพราะดาวยั่วที่เดียร์ บุศราเขียนถึงนั้น เป็นน้องหมาตัวอ้วนที่ทั้งคู่เลี้ยงไว้ แถมยังนอนท่าหงายท้องหลับสบายไม่แพ้กับหมอเจี๊ยบเลยด้วย โถ เจอฉากรักแท้แพ้น้องหมาเข้าไปแบบนี้ ทำเอาแฟนคลับถึงกับเลือกไม่ถูกเลยว่า ควรเห็นใจเดียร์ บุศรา หรือควรจะฮากับภาพที่เห็นก่อนดีล่ะคะเนี่ย